ตัน
ฟังเสียงขอล่ำก่อน
เอาล่ำเบิกกันนะฮะมันเสียงดี
โอ้ลีลาแม่ พูดน่ะ
เขา
ขึ้นหน้าปลาขึ้นเล่า
โอ้ย จินตลาตัวน่ะนะ
กูนึกว่าเพื่อนมาขอเพลงกูได้ลองให้ก่อนเลยข้
โอ ย
อบคุณค่ะ
มึงฟังขอล่ำนี่
เอากูร้องอีนี่ขึ้นไง ป่าขึ้นแล้ว
แน่
เป็นเล่าแม่
เป็นพวงกลมของมึงอ่ะ
แม่นสวนกูดู ออกหู เป็นห่วงก็แม่ สลมลม ปลา
เอ้ย ไม่สิเขาปาก
เชอ
เด็กน้อยแห่งหลายเบ้านาเกียรติ
เนี่ย
คนบางบอกบางหลายที่มาจกกันยังอยู่นี่
จักจักจัก
ฮะ
จัก
เอาจักคือบอกว่าจักดีๆสั่นโจ
โอ้ยมาล่ำสิ่งบ่เข้าใจเนาะสินความล่ำเขาแหม่
ที่
เออ
เชอ
นั่น
เขาเป็นลมหนาว หรือลมอย่างน้อแมวโป่ง
ยังอีกบัด
เพลงจะได้มาเป็นตายานจ้ะ
อย่าง
หรือลมอย่างน้อแมวเป่าวะ
โอ้
มันจะมาสวนพ่อเพื่อนเร็ว
บอกมันจะตับ
เบปา
ฮะ
เบปา
โอ้ดาจริตกับดาจริตผลดินสร้างมาพันกันแน่นอน
แม่โป่งมาคือเบาดอกพันเฮา
คุณนายหลูกข้อด้วยเนาะ
สวนหัวสวยแรงขึ้นอ่อนเบาหนอคนไกล หรือเขามีอะไรสื่อจนมาใส่อิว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 
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ไม่ยังอีกแล้วเนี่ย
ขึ้นมากกับพระจักรีแต่มันอิ่มสะก่อนแต่มันจมหิวน้ำเด่นเลยที
ลูกพ่ออิ่ม
ลูกข้อ ลูกข้อเมียเนี่ยมาถามหาแต่แนวสแต็กเมียมันแท้
ก็ฟังเขานะมึงเนาะ
ไปลงคอ
เต้ยเลยเต้ย โอ้ลีลาคุณแม่น้องใหม่เมียงชุมแพ เนี่ย เฮ็ดดีแต่ว่า
สาวเดือนตุลาออกภาษาพัดมาถึง
หัวใจสาวหน้าคนหนึ่งเป่า
พ่อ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 
มันก็ลองหน่อยแท้
น้องอย่างไรถ้าบ่ได้เงินไหม
เดี๋ยว อีแม่แล้วจกเงินอยู่มึงเตยหน่อยพ้นแล้วเลยพ่อได้ให้เงิน
โอ้ยบ่ไปใจคนปานนั้นเด้อ
อีกจังไรบ่เปรียบบ่เสีย
ลมพัดเยียงสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าก็ไปบอกว่าไอ้ลมแบบนี้ เศร้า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 
อย่าง
เข้าใจอยู่พี่น้องสกุล
เข้าใจว่าอย่าง
เป็นหยัง
จีทีมักม้วนไหน
มึงมาหูดีแท้เออ
สาอย่างน้อสายลมปีนี้
โอ้ ย
แสลมพัดมาทีได้ดีกว่าคอยเวลา
จำทำอายสัญญาใจ
เดี๋ยวของมันแหม่ กูไปเตะน้องเขาเห็นหนัง
หากกูได้คือมันเดี๋ยวเนาะ
อีแม่มีใบเดียวเสียใจด้วย
มันมีรางวัลขางเคียงบ่
โดนเจอกันเจอนี่กลางจะนึกมันไปได้ลำแก่แต่ก่อนทั้งแข็งทั้งแหล่ตอนนี้แค่แน่เท่าแหล่เท่าฟังนี่ก็สวยดีฟังนั่นก็สวยดีตรงกลางก็หีดำ
แหม่ มาเตยให้เถอะมือเนี่ย
ผู้ศูนย์ผู้นั่งในออก
คือใส่อารมณ์
แจ้งโตถาเจ้า6 โมง
โอ้ยมาแต่งตะเวนแต่ใหญ่มาเว้นครับเถอะ
หลวงพ่อหลวงพ่อ
ไม่ยังอีกเลยเนี่ย
ง่วงไปหลุดคอผู้นี่
พ่อสิ อ๊ะ
เมียฝรั่งบัตรขามอีหามึง
ตาแต่งหน้าแต่แตกโมงก่อน
6 โมงแรง
ถ้า6 โมงแรกคุณที่พอ
สมพ่อมึงเปียปะนี่แหละเนาะ เมียฝรั่ง
เดี๋ยวมึงจะดูถูกเล่าที่เราแต่งตะเวนเพราะว่าอย่างเรามาจากกระบวนแห่เราเป็นนั่ง
เป็นหยัง
งาน
เอาได้อีหลีเนี่ย
ไว้ได้ดีแล้ว
บ่ได้แค่ไหนเนาะ
แอง
จะกลกับบ้านเมียเล่าเนาะ
แล้วคนบ้านพ่ออีกเมียกูอยู่นะแขกคนนี้ออก
ที่
อันนี้เพื่อนกูแม่เซียว
เอา
โอ้ อุ้ย
ฮะ
ฉันได้จะกลาเป็นเซียวน้ำเล้า
ไปยังอ่ะ
เดี๋ยวเบื้องหน้าเลยเป็นอย่าง
เป็นอย่าง
ไปยัง
มึงอยู่ในบัตรใดมึงกันดีพอแห้งเลยเนี่ย
ฉันจะว่าคนนี้ปอบ
เลยมาถึงกับเล่าสับยี่นี่ก็ได้
ลา
อุ้ยล่ะ
ขอถามเลย
เป็นอย่าง
ตอนไปเอาลูกท่านแม่ขั้วหาใส่ตัวบอ
อีหาในกันว่าให้เล่าเนาะ
เหมือนสกลก็จะมาเล่าเนี่ยนะตาขี้เดียดก็มูเคยมา
มันเริ่มว่าถือกันก็สตรียังเจ้าแล้วอีนั้นเป็นศัตรูกับเจ้าแน่
สตรีกับศัตรูว่าถือกันเพราะเรื่องแกงก่อนใส่กัน
นี่ข้อก่อน
ถ้า
ว่าพี่น้องฟังกันอ่ะ
สตรีคือศัตรูสัตว์มีโรคือสตรี
โอ้
สตรีมีสองกีบเอาไว้หนีบของศัตรู
โอ้
ศัตรูมีหนึ่งแท่งเอาไว้แทงของสตรี สตรีบอกว่าดีขออีกทีพี่ศัตรู
พูด
คอแข็งกินเหล้าขาว
มันรู้ดีแท้
คอยาวกินเหล้าโน่ คอกระจอกกระจอกต้องดื่มสบาย คอสบายสบายดื่มโค้กส่วนคอสกปรกสแตกแดกได้ทุกรายการบ่เรียกยี่ห้อ
โอ้โห
เสียใจเด้อพี่น้อง